สวัสดีครับ วันนี้เราจะมารีวิว smartphone Android อีกยี่ห้อหนึ่งนะครับ ซึ่งเป็น smartphone ที่มีราคาไม่แพงนะครับ แล้วก็มีสเปคที่ค่อนข้างคุ้มค่ากับราคานะครับ นั่นก็คือ vivo วี สาม Max นะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้ vivo ได้มีตัว วี สาม นะครับ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นอีกตัวหนึ่งนะครับ ซึ่งมีสเปคที่แรงขึ้นนะครับ นั่นก็คือตัว วี สาม Max นะครับ ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเราลองมาแกะกล่องกันดูคร่าวๆนะครับ อันนี้นะครับ แกะออกมาก็เจอตัวเครื่องเลยนะครับ นี่ตัวเครื่องนะครับ อันนี้จะเป็นด้านหน้า ตรงนี้ ถาดรองครับ ในนี้ก็จะมีเข็มจิ้มนะครับ เข็มจิ้มเปิดช่องซิมใส่ เอส ดี card ครับ ในนี้ก็จะมี เคสยางนะครับ เคสยาง แล้วก็ โอ้ มีสาย โอ ที จี มาให้ด้วยนะครับ ก็ไม่ต้องไปซื้อเพิ่มนะครับ สามารถเอาสาย ยู เอส บี เสียบ แล้วก็เอานี่เสียบเข้าท้ายเครื่องได้เลยนะครับ ก็คือเครื่องนี้รองรับการใช้งาน โอ ที จี นะครับ แล้วก็ในสามส่วนนี้ก็จะมี สายชาร์จนะครับ อ๋อ อะแดปเตอร์ สายชาร์จนะครับ สาย ไมโคร ยู เอส บี นะครับ Small Talk สายหูฟัง Small Talk นะครับ แล้วก็ หัวเสียบชาร์จนะครับ ครับก็เป็นประมาณนี้นะครับ ครับสำหรับเจ้าตัว vivo วี สาม Max ตัวนี้นะครับ จะมีช่องให้ใส่ซิมอยู่ด้านข้างครับ ด้านซ้ายมือของตัวเครื่องนะครับ ขนาดนี้ก็ เทียบเทียบก็ใกล้เคียงกันกับตัว Oppo อาร์ เจ็ด เอส นะครับ มีขนาดใกล้เคียงหูฟังจะอยู่ด้านบนนะครับ แล้วก็ มีช่องเสียบชาร์จอยู่ข้างล่างนะครับครับ ผมจะมาลองเสียบช่องนี้ให้ดูนะครับ ว่าเป็นยังไงนะครับ จะเป็นถาดร่วมนะครับ ผมเรียกมันว่าถาดร่วมนะครับ ก็คือถาดซิมหนึ่งกับซิมสองนะครับ ร่วมกันในอันเดียวกันนะครับ ซึ่งไอ้ถาดแบบนี้จริงๆผมไม่ค่อยชอบนะครับ ผมชอบให้ ผมชอบแบบตัว วี สาม มากกว่านะครับ ก็คือจะแยกเป็นอิสระไปเลย อย่างเช่น ส่วนที่เป็น ส่วนที่เป็น เอส ดี card ก็เป็น เอส ดี card ไปเลยนะครับ ส่วนที่เป็นซิมก็เป็นซิมไปเลยแยกกันนะครับ อันนี้ก็จะต้องเลือกเอานะครับ ถ้าเกิดว่าคุณจะใช้ซิมหนึ่งและซิมสองเงี้ยคุณก็จะไม่สามารถใช้ เอส ดี card ได้นะครับ แต่อันนี้นะครับจริงๆถาดแบบนี้ผมไม่ค่อยชอบนะครับ ผมชอบให้มันแยกกันเป็นอิสระจะดีกว่านะครับตัวเครื่องก็เป็นประมาณ
หลังจากได้เจ้าตัว vivo วี สาม Max นะครับ ตัวนี้มาใช้งานนะครับ ตัวนี้จะมีแรม สี่กิกนะครับ ก็ค้นพบข้อดีและข้อจำกัดมาพอสมควรนะครับ ก็เลยอยากจะมาแบ่งปันเป็นข้อมูลที่อาจจะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่กำลังมองหามือถือรุ่นนี้อยู่นะครับ อย่างแรกเลยนะครับ ข้อดีนะครับ ก็คือเจ้าตัวนี้นะครับ จะมีหน้าจอที่ค่อนข้างใหญ่มากนะครับ ใหญ่ ใหญ่เกินมือนะครับ ตัวนี้นะครับก็เหมาะสำหรับคนที่อยากได้มือถือจอใหญ่ๆ และราคาไม่แพงครับ คือเจ้าตัว vivo นะครับ ทั้งสองรุ่นไม่ว่าจะตัว วี สาม หรือ วี สาม Max นะครับ ก็เป็นมือถือที่มีราคาไม่แรงนะครับ แล้วก็สเปคดีนะครับ ข้อดีข้อต่อไปนะครับก็คือเจ้าตัวนี้นะครับสามารถ capture แบบสั้นและยาวได้นะครับในส่วน capture จะอยู่ด้านล่างนะครับจะสลับกับพวก smartphone Android ทั่วไปนิดนึงนะครับก็คือถ้าเป็น Android ทั่วไปเนี่ยเราจะต้องลากจากข้างบนลงมาใช่ไหมครับแต่ตัวนี้จะลากจากข้างล่างขึ้นมานะครับจากขอบล่างขึ้นมานะครับแล้วก็จะเป็นในส่วนนี้นะครับขออนุญาตซูมนิดนึงนะครับก็จะมีเรื่องของการแคปหน้าจอแบบสั้นแบบยาวนะครับแบบสั้นก็คือจะแคปแค่หน้าจอนี้นะครับเฉพาะหน้าจอที่เราใช้งานนะครับแต่แบบยาวเนี่ยก็จะเอาไว้ใช้แคปกรณีว่าต้องการแคปข้อมูลที่มีมากกว่าหนึ่งหน้านะครับอย่างเช่น บทความในพันทิปนะครับที่มียาวๆลากลงมาหลายๆกระทู้อะไรเงี้ยครับเราก็สามารถใช้ตรงนี้นะครับแคปหน้าจอแบบยาวได้นะครับมันก็จะแคปไปเรื่อยๆจนกว่าคุณจะสั่งให้มันหยุดแคปนะครับก็ถือว่าค่อนข้างดีนะครับแล้วก็มีโหมดถ่ายวิดีโอหน้าจอนะครับซึ่งมีมาให้ในตัวเครื่องเลยนะครับอันนี้ถือว่าค่อนข้างเจ๋งมากนะครับเราไม่จำเป็นต้องมานั่งโหลดเพิ่มนะครับก็สามารถถ่ายภาพหน้าจอได้เลยนะครับก็โอเคดีครับสะดวกดีนะครับข้อดีข้อต่อไปนะครับก็คือ ผมชอบมือถือที่ปุ่มมันอยู่ข้างนอกอย่างนี้นะครับ นี่นะครับปุ่ม back home แล้วก็ปิด recent app นะครับอยู่ข้างนอกอย่างนี้นะครับก็ทำให้เราใช้งานได้ โดยที่เราไม่ต้องเข้าไปยุ่งกับในหน้าจอนะครับ ผมชอบปุ่มแยกแบบนี้นะครับรู้สึกว่ามันกดถนัดมากกว่านะครับเครื่องนี้เวลาปิด recent app นะครับมันจะไม่มีการลากข้างบนลงมานะครับก็จะต้องลากข้างล่างขึ้นไปนะครับแล้วก็กดให้มันเด้งทิ้งออกไปทีละอันนะครับวิธีการปิด recent app นะครับเจ้าตัว วี สาม กับ วี สาม Max นะครับจะใช้การปิด Recent App แบบนี้เหมือนใช้วิธีการเดียวกันนะครับข้อดีข้อต่อไปนะครับก็คือเจ้าตัว วี สาม Max นะครับตัวนี้สามารถฟังวิทยุได้นะครับ ซึ่งผมเองก็ไม่เคยเห็นมือถือในตระกูลกลางๆสามารถฟังวิทยุได้นะครับทั้งตัว วี สาม และ วี สาม Max เนี่ยฟังวิทยุได้ในตัวทั้งคู่เลยนะครับก็ถือว่าค่อนข้างเจ๋งเลยทีเดียวนะครับข้อดีข้อต่อไปนะครับเรื่องของ Gesture นะครับหรือใช้งานอัจฉริยะนะครับมีเยอะมากนะครับเยอะเท่ากับตัว วี สาม เลยนะครับเรียกว่าตัว วี สาม ทำอะไรได้ตัวนี้ก็ทำได้เช่นเดียวกันนะครับตัวนี้นะครับจะสามารถรองรับ โอ ที จี นะครับสามารถเปิดใช้งานได้เลยนะครับแล้วก็ตั้งเวลาเปิดปิดได้เช่นเดียวกันกับตัว วี สาม นะครับแต่มันจะซ่อนอยู่ในหน้าการตั้งค่าเพิ่มเติมนะครับในส่วนงานการจับเวลานะครับตรงนี้นะครับสามารถตั้งเวลาเปิดปิดได้นะครับข้อดีข้อต่อไปนะครับก็จะเป็นเรื่องของเซ็นเซอร์นะครับเซ็นเซอร์ด้านหลังนะครับที่เป็นรองรับการสแกนลายนิ้วมือนะครับก็ทำงานดี ดีมากๆนะครับเรียกว่าไม่ต่างกับตัว วี สาม ธรรมดาเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวดูนะครับ นี่นะครับเร็วมากครับแตะนิดเดียวก็มาแล้วนะครับ นะครับแล้วแทบไม่พลาดเลยนะครับไม่ว่าจะ test กี่ครั้งเนี่ย ถ้าไม่มีความผิดพลาดให้ให้เห็นเลยนะครับก็เรียกว่าเซ็นเซอร์สแกนลายนิ้วมือเนี่ยทำงานเร็วและแม่นยำมากนะครับจริงๆผมว่ามันมีประโยชน์มากกว่าการ tap tap อีกนะครับเพราะ tap tap เนี่ยบางทีติดบ้างไม่ติดบ้างครับอันนี้เราก็ต้องเสียเวลามานั่งกดตั้งสองครั้งครับอันนี้ไม่ต้องครับเอามือแตะทีเดียวก็เข้าใช้งานได้เลยนะครับก็ถือว่าค่อนข้างฉลาดมากนะครับในในส่วนของเซ็นเซอร์สแกนลายนิ้วมือนะครับค่อนข้างฉลาดมากนะครับข้อดีข้อต่อไปนะครับเรื่องของกล้องนะครับตัวนี้ก็จะไม่แตกต่างกับตัว วี สาม เท่าไหร่นะครับก็คือกล้องใช้งานได้ค่อนข้างดีครับแล้วก็มีฟิลเตอร์เยอะมหาโหดพอๆกันนะครับเนี่ยนะครับเหมือนกันภาพคน อาหาร ภาพยนตร์ เวลา แล้วก็สไตล์นะครับ มันเยอะมากนะครับฟิลเตอร์เยอะจนใช้ไม่ไม่ทั่วนะครับ ใช้ไม่หวัดไม่ไหวนะครับ เยอะจริงๆนะครับ เรื่องของฟิลเตอร์นะครับ เจ้าตัวนี้เนี่ยจะมีข้อจำกัดในเรื่องของการเปิด grid นะครับ ตัวนี้จะไม่สามารถเปิด grid ได้นะครับ เปิดจุดตัด เก้า ช่องนะครับ ซึ่งไอ้เจ้าตัว วี สาม ธรรมดาก็เปิดไม่ได้เหมือนกันนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรครับ มีกล้องที่ค่อนข้างดีนะครับ auto focus ของทั้งตัว วี สาม และ วี สาม Max เนี่ยเรียกว่าไม่มีความแตกต่างกันสักเท่าไหร่นะครับ ก็ในโหมดถ่ายภาพนิ่งเนี่ยก็โฟกัส auto focus ก็ทำงานได้ดีนะครับ แล้วก็ในโหมดถ่ายภาพวิดีโอเนี่ย auto focus ก็จะทำงานได้ดีเหมือนกันนะครับ ตัวกล้องจะต้องนิ่งๆนะครับ แต่ถ้ากล้องขยับเมื่อไหร่ auto focus ก็จะโฟกัสทันทีนะครับ มันก็จะการแบบวูบวาบวูบวาบวิ่งหาโฟกัสอยู่นะครับ ก็ต้องลองดูนะครับ เดี๋ยวผมจะมีคลิปในส่วนของเรื่องการ test วิดีโอทั้งภาคกลางวันกลางคืนแยกออกไปจากคลิปนี้นะครับ ยังไงก็เดี๋ยวไปตามดูกันแล้วกันนะครับ อันนี้เป็นเฉพาะข้อดีที่ผมค้นพบนะครับ ครับ ต่อไปจะเป็นข้อจำกัดนะครับของเจ้าตัว vivo วี สาม Max นะครับ ข้อจำกัดของตัวนี้นะครับก็อย่างแรกเลยนะครับ เรื่องของถาดนะครับ ถาดใส่ซิมอย่างที่ผมบอกนะครับ ก็คือจะไม่เหมือนเจ้าตัว วี สาม ธรรมดาครับ วี สาม ธรรมดานี่คือจะแยกซิมกับตัว เอส ดี card นะครับ อิสระออกจากกันนะครับ แต่เจ้าตัวนี้ไม่ใช่นะครับ มันจะเป็นถาดร่วมนะครับ โดยส่วนตัวผมไม่ค่อยชอบนะครับ เพราะว่ามันทำให้เราต้องเลือกนะครับ มันควรจะแยกกันเป็นอิสระนะครับ ใช้งานง่ายกว่านะครับ ข้อจำกัดข้อต่อไปนะครับ ก็ตัวนี้นะครับจะไม่สามารถใช้ไมค์แยกกับการถ่ายคลิปได้นะครับ ก็จะเหมือนกับตัว วี สาม เหมือนกันนะครับ เจ้าตัว วี สาม ก็จะใช้ไมค์แยกไม่ได้เหมือนกันนะครับ ข้อต่อไปนะครับ เจ้าตัวนี้ก็ไม่สามารถถอดแบตได้เหมือนกันนะครับ เจ้าตัว วี สาม ก็ถอดแบตไม่ได้นะครับ เวลาแบตเสื่อมหรือแบตมีปัญหาก็ต้องไปศูนย์บริการอย่างเดียวนะครับ ข้อต่อไปนะครับ ในส่วนของกล้องหน้านะครับ ในส่วนของกล้องหน้านะครับ เมื่อคุณใช้งานกล้องหน้าโดยเฉพาะในโหมดเซลฟี่นะครับ โหมดหน้าเนียนหน้าสวยอะไรอย่างเงี้ยครับ ใช้คำแนะนำเดียวกันกับตัว วี สาม ครับ ก็คือไม่แนะนำว่าไม่ควรเปิดเกิน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพราะว่าถ้าเกิน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันจะดูเกินจริงไปนิดนึงนะครับ ดูไม่ค่อยธรรมชาตินะครับ ถ้าใช้เกิน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็แนะนำว่าก็พอใช้ได้นะครับ แต่ว่าอย่าใช้เกิน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถ้าเกินมันก็จะแปลกๆนะครับ ทั้งหมดนี้ก็จะเป็นส่วนข้อดีและข้อจำกัดนะครับที่ผมที่ผมประสบเองนะครับ จากการทดลองใช้งานเครื่องดูนะครับ ถ้าสนใจก็เอาข้อมูลส่วนนี้นะครับไปประกอบการตัดสินใจในการหาซื้อมาลองใช้งานดูแล้วกันนะครับ